คนวันนี้เราก็อยู่กันไอ Q and A ครั้งที่สามกันนะครับมาเริ่มที่คำถามแรก แต่ชุมชมกันนะทุกคน ไป ไหน พี่เก่งเรื่องอะไร อืม ผมไม่เก่งอะไรหรอกครับ คำที่สองชอบสัตว์ตัวไหน ผมชอบหมูเด้ง คำถามที่สาม พี่ชอบชอบทำอะไรเวลาบ้าง อืมดูทีวีเล่นเกมสูดอากาศข้างนอกผจญภัยนอกโลก แล้วก็ข้อ ข้อต่อไปหนึ่งชอบไททันตัวไหน
หน้าบ้านได้นะปลูกหน้าบ้าน
อืม ทีวีแมนครับ สองอยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนใคร
อยู่อย่างนั้น
ไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์เหมือนใครหรอกครับ สาม จะมีคลิปเกี่ยวกับผีไหม มีแน่นอน ลงมาวันนี้แหละ
อืม
ขอให้ถึงหนึ่งหมื่น sub ไปๆนะเฮ้ยขอให้ถึงหนึ่งหมื่นผู้ติดตามไปๆนะขอบคุณครับ หนึ่งไม่แฟนไหม ไม่มีครับ สอง ชอบ Skibidi ตัวไหน ชอบแอตโตทอเลตสามชอบอะไรนะ ชอบประเทศประเพณีเอ๊ะชอบประเพณีไทยไหนมากที่สุด สงกรานต์ลอยกระทงวัน อะไรนะ สงกรานต์ลอยกระทง วันปีใหม่ ชอบสงกรานต์นะครับ คำคำคำนามที่สี่ ชอบสีอะไรมากที่สุด เออ ชอบสีฟ้าสีแดง คำถามที่หก ชอบสัตว์ชอบสัตว์สัตว์อะไรมากที่สุด ชอบ ชอบหมูเด้งคำถามที่หก ชอบนอนไหม ชอบคำถามที่เจ็ด ชอบเล่นเกม Free Fire ไหม ชอบครับ ชอบเล่นเกมไหม ชอบ ก็สำหรับคลิปนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอโทษนะครับที่ผมพูดเร็วๆไปหน่อย เพราะว่าผมจะผมต้องเพิ่มเวลา ให้มันเร็วขึ้นนะครับ